ไอเทมที่เรารู้สึกว่ามีในชีวิตแล้วมันคุ้มมาก ใช้คุ้มใช้ทุกวันใช้จนยับเยิน คือแบบบล็อกเกอร์ฝรั่งก็ใช้เยอะ แล้วคนไทยก็เริ่มมาใช้กันแล้วนะคะ เฮ้ยทำไมเราคิดถึงกลิ่นนี้ มันพิเศษจริงๆ เราว่ามันอร่อย อร่อยแบบที่เราไม่คิดว่ามันจะอร่อยได้ขนาดนี้คู่นี้ 50,000 กว่าบาทนะคะ เราชอบที่สุดในชีวิตเลยเท่าที่เคยใส่มา สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอยู่กับ MonaMaison นะคะ รู้สึกว่าไม่ได้มาทำคลิปแบบพูดเกี่ยวกับของอย่างนี้เยอะมากเลยนะคะ เนื่องจากว่าทำ low buy มาเรื่อยๆ แล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้มี feeling ในการแบบป้ายยาหรืออะไรนะคะ แต่ปีที่แล้วเรามีทำคลิปหนึ่งที่แบบว่ามาพูดถึงไอเทมที่เรารู้สึกว่ามีในชีวิตแล้วมันคุ้มมาก ซื้อมาแล้วไม่เสียดายเงิน ใช้คุ้มใช้ทุกวันใช้จนยับเยินอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยจะมาทำอีกหนึ่งเวอร์ชันละกันสำหรับปีนี้นะ แต่ว่าก็จะเป็น edition แบบของแพงนะคะ อยู่ใน category ของที่แบบเป็น investment pieces หน่อยละกัน ก็คือเป็นหลักพันหลักหมื่นขึ้นไปนะ แต่เป็นของที่เรารู้สึกว่าคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์นะคะ แล้วก็แน่นอนว่าหลักการที่เราใช้ในการคิดว่ามันคุ้มไม่คุ้มนะคะ ก็คือ cost per use ซึ่งเราพูดไปในหลายคลิปแล้วนะคะ cost per use ก็จะพูดถึงราคาใช้ต่อครั้งนั่นเอง ซึ่งสูตรมันก็จะเป็นสูตรนี้ ก็คือจะเป็นราคาของสินค้านั้นนะคะ หารจำนวนครั้งที่เราใช้สิ่งนั้นที่เราซื้อมา ยิ่งเราใช้ของชิ้นนั้นมากเท่าไหร่ บ่อยเท่าไหร่นะคะ ตัวเลข cost per use มันก็จะเล็กลง ซึ่งแปลว่าคุ้มค่ามากนั่นเองค่ะ มาเริ่มต้นกันเลย อันแรกนะคะ ขออภัยในสภาพคือเราใช้จริงนะคะ แล้วก็เพิ่งหยิบมาจากห้องน้ำเมื่อกี้เลยก็คือ L'Occitane Almond Shower Oil นั่นเองนะคะ คือตัวนี้เคยพูดไปใน IG หลายทีแล้วเพราะว่าใช้มาหลายขวดแล้วใช้มาตั้งแต่ปีที่แล้วมั้งปีที่แล้วหรือ 2 ปีที่แล้วนี่แหละ เอาจริงๆตั้งแต่ใช้ขวดแรกก็รู้สึกว่ามันหอม แต่รู้สึกว่าก็หอมแล้วไงอะไรอย่างเงี้ย แต่ด้วยความที่เราทำงานในวงการอินฟลูเอนเซอร์เนาะเราก็จะได้ลอง product หลากหลายมากทำให้เราวนไปใช้อย่างอื่นนะคะ แล้วก็กลับมาใช้เขาอีกครั้งหนึ่งอะพอใช้ขวดที่2อะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราคิดถึงกลิ่นนี้ทำไมกลิ่นนี้มันต่างมันทำให้เราผ่อนคลาย คือ L'Occitane เนี่ยจะบอกว่าเราชอบของเขาหลายตัวนะ แต่ว่าคือตัว shower oil เนี้ยมันพิเศษจริงๆ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของเนื้อสัมผัส เนื้อสัมผัสเขาเนี่ยมันจะเป็นเหมือน oil หนักๆนิดนึงนะคะ ให้ลงไปปุ๊บใช่ไหมแล้วก็เวลามันโดนน้ำอ่ะมันจะกลายเป็นน้ำนม เนื้อสัมผัสดีมาก คือเราอ่ะไม่ได้รู้สึกเลยว่ามันเป็นอะไรที่เราขาดไม่ได้ จนกระทั่งช่วงเวลาที่เราทำงานหนักมากๆช่วงหนึ่งเรารู้สึกว่าเราไม่มีเวลาให้ตัวเองเลย เราทำแต่งาน เราคุยแต่กับทีม <laughs> คือเวลากับครอบครัวก็แทบจะไม่ได้คุย แล้วมันทำให้เราแบบเหนื่อยทั้งกายและใจนะคะ สิ่งเดียวที่เรา look forward to ในช่วงนั้นก็คือการที่เราอาบน้ำตอนเย็นแล้วเราได้ใช้ Almond Shower Oil ตัวนี้คือมันดีมากๆทุกคน อะไรที่มันเป็นเรื่องของกลิ่นอะเราว่ามันช่วยบำบัดได้จริงๆนะ ไม่ว่าจะเป็นความเครียดความทุกข์ใจความเหนื่อยของเราอะมันถูกล้างออกไปทุกเย็นนะคะ ด้วยสิ่งนี้แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็น must have ที่เราต้องมีสำหรับช่วงเวลาที่เราอยากจะ self care ราคาสูงหน่อย 2,000 กว่าบาท แต่ว่าสำหรับไซส์ 500 ml นะคะ ก็ใช้ได้นานอยู่นะ แล้วก็ไม่ต้องใช้ทุกวันนะทุกคน ก็คือใช้ในช่วงเวลาที่เราทำงานหนักเราอยากจะ spoil ตัวเองแต่ไม่ค่อยได้มีเวลา self care เท่าไหร่นะคะ ตัวนี้แนะนำไอเทมที่ 2 นะคะก็คือ Nespresso Vertuo Next นะคะ ตัวนี้จะบอกว่าราคาไม่แรงเท่าที่คิดนะ ตอนแรกนึกว่าจะหมื่นกว่าบาท แต่อยู่ในราคา 9,500 บาทนะคะ คือจะบอกว่าตัวนี้เป็นอะไรที่แบบนึกมานานแล้วว่าแบบเอ้ยจะลงทุนดีหรือจะยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ ตัดสินใจว่าอ่ะเอาเลย เพราะว่าเราอะ work from home เนาะเราก็รู้สึกว่าเออเราทานกาแฟบ่อย อย่าง Nespresso เนี่ยเป็นเครื่องทำกาแฟอัตโนมัติที่เรารู้สึกว่าใช้สะดวกมากๆ คือเราใส่แคปซูลไปกดกรึกกดปุ่มแค่ครั้งเดียวมันก็สกัดกาแฟออกมาได้เลย แล้วก็เราไม่ต้องไปเรียนรู้การทำกาแฟแบบหลากหลายอย่างเนาะเราแค่เลือกแคปซูลให้ถูกกับสิ่งที่เราชอบ บางวันกินเป็นกาแฟดำบางวันกินเป็นกาแฟผสมนม หรือว่ากดเป็นช็อตออกมาแล้วผสมนมพืชเองอะไรเงี้ยก็คือมีให้เลือกหลากหลายมาก คือหลังจากคำนวณค่ากาแฟค่าคาเฟอีนใด ๆ ที่ตัวเองทานนะคะ ก็รู้สึกว่าเออมันคุ้มค่า เอาจริงๆ คนที่ work from home แล้วว่าคุ้มนะคะ แล้วก็ใครที่แบบมีออฟฟิศเล็ก ๆ หรือว่ามีคนอยู่ในบ้านด้วยกันหลาย ๆ คนที่ทานกาแฟเหมือนกันนะ เรารู้สึกว่าแบบมันเป็นอะไรที่แบบซื้อมาแล้วคุ้มได้ง่ายมากๆ คือแค่ประมาณ 3 เดือน 6 เดือนก็คุ้มค่าเครื่องแล้วนะคะ ถ้าเทียบกับค่ากาแฟที่กินต่อวันอะแต่มากกว่าการประหยัดเงิน ความสะดวกแล้วนะ เราว่ามันอร่อย อร่อยแบบที่เราไม่คิดว่ามันจะอร่อยได้ขนาดนี้คือเรารู้สึกว่าเทคโนโลยีในเรื่องของกาแฟมันมาแบบล้ำมากๆ Nespresso เป็นเครื่องที่เรารู้สึกว่าเรามี judgment กับมันมาตลอดว่าแบบกาแฟกดเครื่องมันจะอร่อยสักขนาดไหน แต่ว่าพอมาเจอเครื่องนี้เรารู้สึกว่าแบบเออมันเป็นรุ่นที่เขาทำแบบฟอง crema ได้แบบหนาเนียนนุ่มมากๆ คือกดแล้วยังงงว่าแบบ crema แบบนี้มันออกมาจากเครื่องนี้ได้ยังไง แต่ถ้าพูดถึงแบบตัวแคปซูลที่เราทานบ่อยนะคะ เดี๋ยวขอไปหยิบให้ดู 2 ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวที่เราทานบ่อยช่วงนี้นะ ก็จะมีตัว Double Espresso Scuro นะคะ ตัวนี้เราชอบมากดใส่นมพืชใส่ Maple Syrup เป็นเมนูที่เราทำแชร์ไปใน Instagram นะคะ คือมันอร่อยมาก เป็น signature เมนูของคาเฟ่ได้เลยอะ่ะ มันอร่อยแบบนั้นเลย แล้วก็มันเรารู้สึกว่ามันให้ความเข้มข้นของกาแฟที่แบบเออกินแล้วมันนัวมันอร่อยนะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นคอสตาริกานะ เราจะทานอันเนี้ยวันที่เราอยากกินกาแฟดำนะ แบบ hot americano คือมันอร่อยมากทุกคน มันจะแบบมีติดเปรี้ยวนิดนึง ได้รสชาติกาแฟที่แบบเอาจริงๆคือเหมือนบาริสต้ามาชงให้กินจริง ๆ แล้วคือมันใช้ง่ายมาก แคปซูลนะคะจะมาในรูปแบบนี้ใช่ไหม แล้วมันอ่ะจะมีแบบรูปแบบให้ดูเลยว่าเฮ้ย อย่างอันนี้ใช่ไหม Double Espresso Scuro ก็จะเขียนมาว่าเป็น 80 ml นะคะ แล้วก็ Costa Rica ก็คือ 150 ml นะคะ ก็คือเราจะสามารถแบบ get ภาพได้เลยว่าแบบเออกาแฟที่เรากดออกมามันจะเป็นประมาณไหนนะคะ แต่ว่าใครที่แบบเออกินบ่อยๆ ก็จะรู้อยู่แล้วแหละว่าแคปซูลแบบไหนกดออกมาได้แบบไหน ไอเทมต่อมา Dyson Airstrait อันนี้ก็คือเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ราคาแรงแต่แบบว่าเรารู้สึกว่ามันคุ้มค่า เอาจริงๆ ถ้าหลายคนตามกันมาแบบเป็นเวลาหลายปีนะคะ จะรู้ว่าเราเป็น FC Dyson อยู่แล้ว คือเราใช้มาตั้งแต่ตัว Multi Styler นะคะ แต่ว่าด้วยความที่แบบพอเราย้ายมาคอนโดใช่ไหม คือมันใหญ่มาก มันมีหลายหัวมาก แล้วเรารู้สึกว่ามันเริ่มไม่ตอบโจทย์ชีวิตเราแล้วนะคะ แล้วเราก็เลยแบบโอเค ปล่อยน้องไป แต่ว่าเป็นช่วงเวลาที่ Dyson Airstrait ออกมาพอดี ซึ่งดูดิ โอเค มันก็มาแบบในลักษณะนี้นะคะ ไม่มีหัวใดๆ แต่มันตอบโจทย์มากๆ เพราะว่าเรา อยู่ในช่วงที่ตัดสินใจพอดีว่าเรารู้ว่าเราเป็นผู้หญิงผมหยักศกเนาะโดยธรรมชาติ แต่ว่าเราอะรู้สึกว่าเราต้องการที่จะ styling ผมตรงในชีวิตประจำวัน เพราะว่ามันตอบโจทย์ชีวิตเรามากกว่า ด้วยความที่แบบเวลาปล่อยหยักศกธรรมชาติแล้วมันดูรกรุงรังนิดนึงถ่ายงานยากอะไรแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็เลยตอบโจทย์มากแม้ราคาจะแบบเกือบแตะ20,000แล้วก็ตาม แต่แบบเป็นสีที่ถูกใจมาก ดูดิสีมันสวยมากนะคะ คือ Dyson อะปกติเวลาที่เขาออก product ใหม่มาเขาก็จะตามมาด้วยสีพิเศษต่างๆ ซึ่งแบบอันนี้ดีใจมาก ดีใจมากที่แบบเฮ้ยเราไม่ได้ซื้อแต่สีแรกเรารอสีนี้ แต่ตัวนี้คือจะบอกว่าความสะดวกของมันคือเราสามารถไดร์ให้ผมแห้งแล้วก็หนีบให้ผมตรงในเครื่องเดียวได้เลยนะคะ เราสามารถใช้ตอนผมเปียกนี่แหละ กด แล้วก็รีดผมแล้วแบบนี้แล้วมันก็จะออกมาตรงเลยนะคะ คือการที่มัน work เนี่ยมันจะพ่นลมลงแบบนี้นะคะทำให้ผมเราอะตรง แล้วก็เราสามารถใช้ตอนผมเปียกก็ได้ ผมแห้งก็ได้นะคะ แล้วก็เรารู้สึกว่ามันไม่ทำให้ผมเสียเท่าการใช้ไดร์แล้วก็เครื่องหนีบตามแบบธรรมดารู้สึกว่าถนอมเส้นผมมากกว่า แล้วก็สามารถปรับความร้อนความอะไรได้หลากหลายนะคะ มีลมเย็นเป่าท้ายด้วยก็คือดีงาม เป็น productivity tool เพราะเรารู้สึกว่ามันช่วยเรา save เวลาเยอะมากในการ styling ผม ไม่งั้นไม่สามารถแบบไว้ผมยาวได้ขนาดนี้ทุกคนบอกเลย คุ้มค่ะ ต่อมานะคะแหวกแนวมา fashion item กันบ้างนะคะ กับนี่ Maison Margiela จะบอกว่าเป็นรองเท้าที่แบบอยากได้มานานแล้ว อันนี้จะเป็นตัว Tabi Shoes นะคะ ถ้าเกิดใคร follow กันอยู่แล้วจะรู้ว่าเรามีรองเท้าแนวเนี้ยอยู่แล้วที่เป็นออกแนว sneaker นิดๆนะคะ ก็เป็นสีขาวชื่อ Tabi Footwear นะ อันนั้นซื้อมาจากเกาหลี แล้วก็อยากได้คู่นี้มาหลายปีแล้ว แล้วก็คิดแล้วคิดอีกว่าใส่แล้วมันจะคุ้มไหมนะมันก็ราคาแพงอยู่นะ อันนี้คู่นี้ 50,000 กว่าบาทนะคะ ก็เอาจริงเป็นคนที่แบบถ้าจะซื้อของแบรนด์เนมอะไรอะคือคิดแล้วคิดอีก คิดจนรู้ว่าฉันลืมมันไม่ได้ ฉันต้องซื้อมันจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อันนั้นก็คือเคสสำหรับคู่นี้เลยนะ ไปลองมาหลายประเทศแล้วจะรู้ว่าฉันอะใส่ไซส์35 ซึ่งเอาจริงๆ ปีที่แล้วอะเรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยได้ให้รางวัลตัวเองเท่าไหร่ เราทำงานแล้วเราก็ซื้อประสบการณ์ซะส่วนใหญ่แบบว่าซื้อประสบการณ์ในการไปเรียนไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปกติทุกปีอะเราจะซื้อของชิ้นหนึ่งที่มีคุณค่าทางใจกับเรา เพื่อเป็น reminder ให้เราว่าแบบเอ้ยปีนี้เราซื้ออันนี้ให้ตัวเองนะ ปีนั้นมันเป็นยังไง มันเป็นสิ่งเล็กหรือว่าสิ่งใหญ่ ถ้าเป็นสิ่งใหญ่หน่อยแพงหน่อยก็แปลว่าเฮ้ยปีนั้นอะเราทำงานหนักนะ เรามีความตั้งใจกับอะไร หรือว่าฉันเผชิญปัญหาแล้วฉันก็แบบไม่ย่อท้ออะไรแบบนี้มันจะทำให้เรานึกถึงช่วงเวลานั้นๆของแต่ละปี ปีที่แล้วก็รู้สึกว่าอยากที่จะให้รางวัลตัวเอง เพราะว่าเป็นปีที่แบบมีหลาย ๆ อย่างที่ยากที่มันต้องก้าวข้ามผ่านมานะคะ ก็เลยแบบว่าอ่ะเข้าไปดูในเว็บ Club 21 นะว่าเฮ้ยยังไง ซึ่งเขามี item นี้แต่ไม่มีไซส์ค่ะ ไซส์เล็กสุดคือ 36 ซึ่งเราใส่ไม่ได้นะคะ ก็เลยถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถสั่งเว็บตรงของ Margiela ได้ หรือว่าทางแบบ Farfetch อะไรเงี้ย คือใครที่รอโปรโมชั่นได้ก็รอ แต่ว่าช่วงนั้นก็คือรอไม่ได้ ใครที่อยากจะสั่งจากต่างประเทศนะคะ ก็ต้องทำใจเรื่องภาษีนิดนึงนะ หรือว่าอาจจะรอช่วง Club 21 Sale อะไรเงี้ย ก็อาจจะรอได้เหมือนกัน ถ้าเกิดใครชอบรองเท้าแนวนี้ คือเอาจริงๆก่อนที่จะซื้อจริงๆอ่ะเราลองใส่รองเท้า Mary Jane สีดำนะคะ ของอีกแบรนด์หนึ่งมาปีหนึ่งทำให้เรารู้ว่าเราหยิบ Mary Jane สีดำมาใส่บ่อยมาก ซึ่งมันก็มีแนวโน้มว่าเราจะหยิบคู่นี้มาใส่ได้บ่อยเหมือนกัน เพราะว่าลักษณะรองเท้ามันใกล้เคียงกัน แต่ว่าแบบดีไซน์มันอาจจะล้ำกว่านิดนึง เราก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะได้เวลาแล้วนะคะ ก็เลยจัดมาแล้วรู้สึกว่าเอาจริงๆ คือมันมีความแข็งมีความกัดกว่ารองเท้า Mary Jane ที่เราใส่มาก่อนหน้านี้นิดนึง แต่ว่าด้วยดีไซน์อะไรใด ๆ แล้วว่าเรารู้สึกว่าแบบเราชอบอะแล้วเราก็รู้สึกว่าเวลาได้ใส่ทุกครั้งมันมีความสุขอะซึ่งเรารู้สึกว่าอันเนี้ย cost per use อาจจะไม่ได้ต่ำขนาดนั้น เราอาจจะไม่ได้ใส่ทุกวันนะคะ แต่ว่าทุกครั้งที่เราใส่อะเรามีความสุขมากแล้วเรารู้สึกว่าเรา happy กับการตัดสินใจอะเหมือนเราตัดสินใจเลือกเขามาแล้ว เรานึกถึงเขามาหลายปีแล้วจนสุดท้ายเขาได้มาอยู่กับเราสักทีในเวลาที่ใช่ อันต่อมานะคะยังคงเป็นรองเท้าอยู่แต่ว่าเป็นรองเท้าวิ่งนะคะ อันเนี้ยเพิ่งได้มาประมาณ 2 เดือนได้มั้ง แต่ว่าช่วงที่ได้มาแรกคือใส่ไม่ได้เลยเพราะว่าฝุ่นมันเยอะมากไม่ได้ใช้เลยนะคะ แต่ว่าเอาจริงๆรองเท้าวิ่งก่อนหน้านี้นะคะ ที่เราใช้มาก็เป็นรองเท้า ASICS แหละ เป็น GEL-NIMBUS 25 ซึ่งเอาจริงเป็นรองเท้าที่เราชอบที่สุดในชีวิตเลยเท่าที่เคยใส่มา คือมันรู้สึกถูกจริตไปหมด ไม่ว่าจะเป็นแบบสีไซส์ความนุ่มเด้ง ความสบาย ความเบา คือ GEL-NIMBUS 25 มันสีขาวด้วยคู่ที่เราได้มาเนาะมันก็เลยรู้สึกว่ามันแต่งตัวง่ายดี แต่ว่าอ่ะพอคู่นั้นเริ่มเยิน <laughs> คือใช้แบบใช้จริงจังใช้ในการวิ่งแบบตอนหลังก็ยิ่งวิ่งยาวขึ้นด้วย 10 โล 15 โลอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยรู้สึกว่าอ่ะได้เวลาเปลี่ยนแล้วเพราะว่าไปเหยียบโคลนอะไรใดๆด้วยสีขาวมันก็เลอะง่ายนะคะ ก็เลยคิดว่าแบบเอ้ยจะ ยังไงดีจะเปลี่ยนรุ่นไหมหรือยังไง แล้วก็มีแอบนอกใจไปลองใช้แบรนด์อื่น แล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้เลยมันหนืดมันไม่ถูกใจไม่ถูกจริตไม่ enjoy ในการวิ่งนะคะ ก็เลยกลับมาซบอกน้อง GEL-NIMBUS 27 นะคะ อันนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกมาเลย colorway ก็จะแอบแบบสดกว่าที่เราใส่ปกติ แต่จริงๆแล้วก็เป็นคนที่ใส่ชุดวิ่งสีขาวดำอยู่แล้ว ก็เลยอาจจะ match ไม่ได้ยากขนาดนั้น แต่ว่าใครที่แต่งตัวจี๊ดจ๊าดหน่อย อยากได้รองเท้าสีที่มัน tone down กว่านี้นิดนึงก็สามารถซื้อเป็น GEL-NIMBUS LUXE ได้นะคะ เดี๋ยวขึ้นรูปไว้ให้ คือมันจะเป็นสีบรอนซ์ทองทองน้ำตาลน้ำตาลนะคะ มันก็จะ match ง่ายกว่าอันนี้นิดนึง แต่ว่าเอาจริง performance คู่นี้คือ เราว่ามันเหมาะกับการวิ่งเรามาก มันเหมาะกับน้ำหนักเราด้วยอะ่ะ คือเราเป็นคนที่ตัวเล็กตัวเบา ฉะนั้นอะรองเท้าเราหนักมากไม่ได้ เพราะว่าไม่งั้นอะเราจะไม่ enjoy ในการวิ่งเลย ตัวนี้คือ 6,500 คือคุ้มค่าจริงๆ คือใช้ได้ยาวๆนะคะ ปกติเวลาเราซื้อรองเท้าวิ่งอะเราก็จะมีไม่เกิน 2 คู่อยู่แล้ว อย่างตอนนี้ก็มีแค่คู่เดียว เพราะว่าคืออยู่คอนโดมันที่เก็บน้อยด้วยนะคะ ก็เลยจะแบบเนี่ยใส่ตัวนี้อันเดียวไปเลย คือเราว่า material เขาดีมาก อย่างตรงเนี้ยคือมันระบายอากาศดีมาก มันจะเป็นผ้าบางๆนะคะ แล้วก็ดูดิ คือเราว่าโค้งเว้าความแบบหนุบหนับของเขาใดๆอ่ะ คือมันเบาแล้วมันเด้ง มัน support การวิ่งมากนะคะ ใครที่ไม่เคยลองนะ อยากให้ไปลองตามแบบ Supersports หรือว่าร้าน ASICS ต่างๆนะคะ พวก Product Link ต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะหาแปะไว้ให้ข้างล่างใน description box นะคะ อันต่อมานะคะก็ยังเป็นเกี่ยวกับเครื่องแต่งกายอยู่นะคะ กับกระเป๋า สวยมาก ตัวนี้ใช้มาประมาณเดือนหนึ่งแล้วมั้งคะ คือเป็นกระเป๋าของ Songmont นะคะ ก็จะเป็นแบรนด์จีน ซึ่งเขาทำดีมากนะ เป็นแบรนด์ที่แบบอยู่ในกระแสมาประมาณ 2-3 ปีแล้วนะคะ คือแบบบล็อกเกอร์ฝรั่งก็ใช้เยอะ แล้วคนไทยก็เริ่มมาใช้กันแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่ของเขานะคะ ที่เพิ่งออกมา ซึ่งเรารู้สึกว่ามันถูกจริตเรามากเลย อย่างแรกเลยคือแบบสีคือสวยมาก เป็น olive green ที่แบบถูกต้องถูกตรง คือแต่งตัว match ง่ายมาก ใส่กับเสื้อผ้าได้หลายสไตล์นะคะ จะ boy หน่อย จะแฟชั่น หรือว่าเอาจริงกับ active wear ก็ยังได้อยู่เลยอะเราชอบการ contrast ระหว่างการใช้หนังตรงนี้นะคะ กับ suede ก็คือหนังกลับนะคะ คือหนังกลับเอาจริงๆแล้วว่ามันมีความโทรมเร็วอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าลักษณะกระเป๋าแนวเนี้ยมันก็เป็นแนวที่แบบเซอร์เซอร์หน่อยอยู่แล้วนะคะ รุ่นนี้ก็มันค่อนข้างใหญ่นะ เราเลือกเป็นไซส์ใหญ่สุดมาเลยนะคะ ใบนี้ 16,900 บาทนะคะ อันนี้ pre มาจากร้าน BRRRR Studio นะคะ เดี๋ยวขึ้น IG ไว้ให้ตรงนี้ คือเรา pre กับเขารอบนี้รอบที่ 2 แล้วนะคะ ก็คือประมาณเกือบเกือบ2อาทิตย์ก็คือได้ของแล้วนะคะ ก็สามารถไปดูกันได้ คือเขามีหลายสีหลายแบบนะ อย่างรุ่นนี้เองก็มีหลายไซส์นะคะ แล้วก็มีหลายสีด้วย เอาจริงๆ คือคุณภาพตั้งแต่ใบที่แล้วอะเราก็ชอบอยู่แล้วนะ เรารู้สึกว่ากระเป๋ามันทำมาคุณภาพดีฮาร์ดแวร์อะไรเงี้ยคือสวย แต่ว่ารุ่นนี้เอาจริงๆนะ ความสวยคือให้ 10 เต็ม 10 เลย แต่ว่าความทนก็อาจจะไม่ได้ทนมากเท่าไหร่นะคะ แต่เอาจริงๆ ถ้าดูคุณภาพอะเห็นปะเขาจะมีหมุดวางข้างล่างอะไรเงี้ย คือเขาทำมาอย่างดีเขาคิดมาเผื่อคนใช้แล้วนะคะ แต่ว่าคนใช้ก็ต้องทนุถนอมน้องนิดนึงแหละ เรารู้สึกว่าสำหรับคนที่ไม่ได้หวงของมากอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้ได้นะ แต่คนที่แบบหวงของมากๆ แล้วกลัวของโทรมอันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าเรื่องฝนเรื่องอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องดูแลสเปรย์กันเยอะนะ แล้วก็เรื่องความแบบเลอะใด ๆ ด้วย แต่ว่าเอาจริงเป็นกระเป๋าที่เราได้มาแล้วเราใช้บ่อยมาก ตอนแรกอะรู้สึกว่าอาจจะใช้ไม่ได้กับหลายลุคขนาดนั้น แต่เอาจริงคือได้หมดเลย ใส่กางเกงยีน ใส่กระโปรงสั้น แต่งตัวดูแฟชั่น สีนี้เอาจริงมา match กับหลายสีแล้วทำให้มันดูแฟชั่นมากขึ้น เราเอาไปใส่กับแบบ butter yellow เราเอาไปใส่กับสีแบบน้ำตาล เอาไปใส่กับสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ย คือมันดูเข้าไปหมดเลย แล้วมันทำให้ดูแฟชั่นมากขึ้นนะคะ ใครที่อยากได้แฟชั่น item ที่ elevate การแต่งตัวให้ดูน่าสนใจมากขึ้นนะ เราว่าเป็นรุ่นที่แนะนำมากๆเลย ไอเทมต่อไปนะคะ เคยพูดถึงไปแล้วนะในคลิปแบบเกี่ยวกับอุปกรณ์ทำคอนเทนต์นะคะ แต่ว่าไม่พูดถึงเขาไม่ได้ ถ้าพูดถึงความคุ้มค่าเรารู้สึกว่าเนี่ยเป็นหนึ่งใน best investment ที่เราซื้อมาในช่วงที่ผ่านมานะ กับ DJI Osmo Pocket 3 นะคะ เราซื้อมาเป็น Creator Set ฉะนั้นอ่ะมันจะมาพร้อมกระเป๋า มาพร้อมไมค์แล้วก็มาพร้อมแบบ extra battery อย่างนี้นะคะ มีก้อนเล็กแล้วก็ก้อนยาวก้อนหนึ่ง แล้วก็ขาตั้งด้วย คือจะบอกว่าน้องใช้ง่ายมาก คืออย่างแรกเลยเนาะก็คือมันให้คุณภาพที่ค่อนข้างดี เราสามารถเห็นตัวเองในจอได้ โดยการกดหมุนกลับแบบนี้ ปุ้ม แล้วก็คือ ปรับเป็นแนวตั้งแนวนอนก็ได้ คือคนถามเราเยอะมากว่าแบบตัวนี้ใช้เป็นไงคุ้มไหมสำหรับเราเราใช้คุ้มมาก คือแบบเราใช้ทำงานแทบทุกวันเลยนะคะ แล้วก็เอาจริงๆสิ่งที่special กับกล้องรุ่นเนี่ยคือการสั่น อย่างแรกเลยก็คือเวลาเราถือ โดยเฉพาะถ้าเกิดใครที่แบบอยากทำวิดีโอแนว vlog นะคะ ถือไปด้วย เดินไปด้วยอะไรเงี้ย มันแทบไม่เห็นการสั่นเลย ฉะนั้นอะถ้าทุกคนเห็น vlog ต่างประเทศ vlog ต่างจังหวัดก็คือเราใช้ตัวนี้ถ่ายแทบจะทั้งหมดเลย แล้วก็เรื่องสีเรื่องคุณภาพภาพก็ดีนะ ถ้าเป็นวิดีโอนั่งพูดอย่างเงี้ยเราจะชอบใช้ compact camera มากกว่า เพราะเรารู้สึกว่า depth of field คือแบบหน้าชัดหลังเบลอมันสวยกว่า มันแบบโฟกัสอะไรเงี้ย คือโฟกัสได้แบบมันกริบกว่า แต่ว่าถ้าเกิดใครที่เน้นถ่ายเอา experience ถ่ายเน้นเนื้อหาอะไรเงี้ย ตัวนี้คือเอาจริงๆเราว่ามันตอบโจทย์มากๆ แล้วราคาเราว่ามันโอเคมากสำหรับสิ่งที่เราได้ อีกอย่างหนึ่งที่เราชอบเกี่ยวกับอันนี้ก็คือ มันไม่กระโตกกระตากอะใครที่อยากทำคอนเทนต์แล้วรู้สึกว่าไปข้างนอกแล้วถือกล้องแล้วมันเขินมันอาย เอาจริงๆบางทีถือมือถือขึ้นมามันก็แอบจะเป็นจุดสนใจนิดนึง แต่ตัวเนี้ยคือมันเล็กแล้วมันสีดำด้วยนะคะ น้องแบบพรางตัวเองค่อนข้างเก่งอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเวลาเราหยิบตัวเนี้ยขึ้นมาเราไม่ได้เขินอายมากที่จะ vlog แล้วก็พูดกับมันในสาธารณะเนาะไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตาม อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่มีขาตั้งเนี่ยเราสามารถแบบตั้งบนโต๊ะ แล้วเราก็สามารถใช้ชีวิตไปนะคะ โดยที่มีกล้องถ่ายเรา อีกอย่างหนึ่งก็คือไมค์ที่ได้มาคุณภาพดีมากๆ คือถ้าเกิดซื้อเป็น Creator Set มันน่าจะ 21,900 บาทนะ คือแบบเรารู้สึกว่าคุ้มค่ามากๆ ตอนแรกก็รู้สึกว่าเออราคาก็แอบแรงแหละ แต่ว่าถ้าคิดตามหลักของเราเนาะก็คือ cost per use นะ คือตัวนี้คือแบบคุ้มแล้วคุ้มอีก ถ้าเกิดพังก็จะซื้อใหม่บอกเลย แล้วก็คือน้องก็จะมากับการ์ดเล็กๆ แบบนี้นะคะ ใครที่แบบอยากมาทำคอนเทนต์มากขึ้น ถ้ารู้สึกว่าเริ่มอยากที่จะอัปเกรดเลเวลจากมือถือและอะไรเงี้ย ก็ลองน้องคนนี้ได้นะคะ น่าจะยังต้อง pre-order อยู่นะ เพราะเป็นกล้องที่แบบฮอตมากๆนะคะ คนซื้อกันเยอะมาก โอเคค่ะทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ เอามาป้ายยากันหลายไอเทมเลย เป็นไอเทมที่เรารู้สึกว่าเออเราใช้คุ้มใช้บ่อย ใช้จน cost per use มันต่ำมากๆนะคะ หรือว่าบางอันก็แบบเป็นไอเทมที่แบบคุ้มค่าทางจิตใจสุดๆนะคะ ใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่างนะคะ จะได้มีกำลังใจมาทำให้ดูอีกนะคะ ส่วนใครที่กำลังทำ low buy อยากเก็บเงินให้มากขึ้นนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเหมือนเดิมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย